วัสดีช่วงเวลานะครับผม สวัสดีครับผมป้อมนะครับ ผมมาเจอ Official Big Time Marketplace กันนะครับผม นี่เป็น footage นะ อืมรูปแบบการเล่นยังมองเป็น First Look มุมมองที่หนึ่งนะครับผมหรือไม่เป็น อาร์ พี จี เวลาที่คุณจะเข้าไปซื้อนะครับผมจำเป็นต้องสมัครในนี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาของ Early December นะครับผมก็คือช่วงเวลานี้แหละที่เขาจะมีโอกาสที่จะเป็น Marketplace จะออกมานะ ส่วนนี้เป็นส่วนของเอาบัตรผ่านกันเข้าไปนะครับผมจำเป็นไหมที่ต้องมีอาจจะไม่จำเป็นนะครับผมในการที่นี่แต่สำหรับหลายสิ่งนะครับผมที่อยากจะทำนะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้นะ ส่วน vlaunch เนี่ย อืม ผมไม่เข้าใจโปรเจกต์นี้จริงๆ อันนี้ผมพูดตรงๆนะผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับเพราะว่าตัว whitelist มันก็จบไปแล้วนะครับผมแต่ไม่เห็นมีอะไรแจ้งผมมา ไม่รู้เกิดจากอะไร ใน Telegram มีอะไรไหม น่าจะไม่มีอะไรด้วยนะครับผม อืม อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เข้าใจพอสมควรนะฮะว่าตกลงคนที่ได้ คนที่ได้เนี่ยมันจะต้องทำยังไงกันฟ้าหรือคนที่ไม่ได้มันต้องทำยังไงกัน คือเวลานี้กำลังพยายามพยายามดูให้เข้าใจที่สุดนะครับผมเพราะว่าบางทีมันอาจจะต้องใช้เวลากับตัวนี้ค่อนข้างพอสมควรเลยนะอันนี้ผมกำลังคุยเอ่อคุยกับเอ่อภายใน Telegram อยู่นะครับผม Telegram ก็พยายามพูดแหละว่าตัวโปรเจกต์นี้มันจะมีอะไรออกมานะ ซึ่งอืมดูยังไงมันก็ยังไม่มีอะไรออกมาอยู่ดีนะครับผมสำหรับตอนนี้นะณเวลานี้นะครับผม ตอนนี้เข้าไปดูในตัวส่วนของ Telegram Twitter นะครับ ข่าวสารอัปเดตของ vlaunch เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะเป็นจุดสตาร์ทนะครับผมจาก สิบแปด สิบเก้า มันก็ควรจะต้องไอ้นี้เรียบร้อยแล้วอ่ะ มันไม่น่าจะมีอะไรที่มีปัญหานะครับผมปัจจุบันนี้ผมพยายามดูอยู่นะว่าตกลง vlaunch มันจะแจก whitelist ยังไงนะครับผม หรือหรือว่า whitelist ปิดแล้วมารอลอตเตอรี่ต่ออีกหกชั่วโมงนี้เหรอ อืม คือคนโปรเจกต์หลายๆคนค่อนข้างงงนะ เพราะว่าเขาบอกว่าฮิตไป สองแสน Warrior นะครับผม ก็อาจจะมีคนได้ไปแล้ว ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมได้หรือเปล่านะอันดูไม่ออก <laughs> คุณตรงผมดูไม่ออกจริงผมได้หรือเปล่านะครับผม คือตอนนี้ whitelist มันมันจบไปแล้วนะครับ ในช่วงเวลานี้แล้วก็เอ่อลอตเตอรี่เราอาจจะต้องรอลอตเตอรี่ หรือว่าเราอาจจะต้องมี Solana หรือ คือมัน stake ไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับผมว่ามันยังทำอะไรไม่ได้ในตัว stake นะ แล้วก็ลอตเตอรี่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ต้องรอต้องใช้คำว่ารอต่อไปนะครับผมว่าจะยังไงนะในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ อันนี้ผมเปิดให้ดูเลยเลยนะว่า stake ได้ไหมนะครับผมคือเขาไม่ให้ stake นะครับผมซึ่งเหรียญก็ซื้อไม่ได้นะเหรียญที่ไหนมาอ้างไม่ใช่นะครับผม ก็เลยมองว่าโดยส่วนตัวมันมันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่เราก็ต้องรอต่อไปว่าเฮ้ยตกลงว่าไอ้ whitelist มันจบไปแล้วเนี่ยลอตเตอรี่อีกหกชั่วโมงจะเป็นยังไงต่อไปนะเราอาจจะต้องคือถ้าเราจะซื้อแน่ๆที่ผมมองไว้อะเราอาจจะต้องใช้ Ethereum กับ Solana ในการซื้อนะครับผมก่อนหรือไม่ก็ บี เอส ซี ซื้อได้นี่ตอบไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีรายละเอียดอะไรให้ให้เราดูมากนอกจากตัวที่เป็น Stake VPad ที่มีตัว Ethereum ขึ้นมาโบนัสก็มี Ethereum ขึ้นมา แล้วก็มีตัว Solana ขึ้นมาเป็น ticket นะครับผม เราบอกไม่ได้ว่าตกลงว่าตัว whitelist ของเรานั้นได้หรือไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีรายละเอียดส่งมาในอีเมลนะครับผมไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะ ก็ได้อธิบายไปคร่าวๆนะครับผมตัวนี้มันเราจะได้หรือไม่ได้มันที่เราเราปั๊มนะ เราปั๊มเยอะขนาดไหนนะครับ ซึ่งมองว่าโอกาสที่จะได้อาจจะไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ทำใจกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไปร่วมแล้วเกิดไม่ได้ก็อย่าไปซีเรียสมันนะ ผมมองว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างงุนงงงงวยเงียบเงียบมากนะครับผม อืมตอนนี้ก็รอกันต่อไปนะว่าจะตกลงยังไงนะครับผมในอีกหกชั่วโมงข้างหน้า พูดตรงๆว่างงมากๆนะครับ ผมไม่ใช่งงธรรมดานะครับ กับโปรเจกต์ vlaunch นะ ใครที่เกิดมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนอกจากตัว Whitelist อี แล้วนะครับ ผมบอกบอกกันได้นะ เพราะว่าผมเองก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ เออถ้าผมไม่ได้เนี่ย อาจจะจบอยู่ตรงนี้แล้วก็จบไปแล้วก็ลอตเตอรี่ไม่ได้เกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ ผมใครที่มีลอตเตอรี่ขึ้นมาก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ยังงงอยู่ว่าตกลงว่ายังไงนะโอเคครับ โดยประมาณคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละผมว่านะ พยายามนี่พยายามดูในหลายจุดแล้วนะครับ ผมมันก็ไม่มีอะไรที่เราสามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบดูได้นะครับ เพราะว่าเออเรา คือเราต้องดูตั้งแต่ตอนต้นๆน่ะว่ายังไงนะครับ ผมแล้วก็อันนี้อันนี้มันไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะรีเมเกอร์นะครับผมก็ลองมาดูว่าตกลงว่าเราจะได้หรือไม่ได้ในต่อไปในอนาคตนะติดตามไว้ในหกชั่วโมงนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับผมป้อมนะครับ ผมสรุปคร่าวๆประมาณนี้ครับ